สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนมาทำขนมก้นถั่วกันค่ะ ส่วนผสมไม่มากหาได้ง่ายๆในบ้านเลยนะคะ ถ้าดูไม่ทันขึ้นไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ ถั่วเขียวเลาะเปลือกหลังจากที่ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะมาคั่วในไฟอ่อนๆค่ะ แต่เราไม่มีถั่วดิบนะคะ ก็เลยใช้เป็นถั่วที่อบสุกแล้วแบบนี้ค่ะ มาคั่วให้หอมอีกนิดหน่อยนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มผสมแป้งนะคะ เราจะตั้งน้ำใส่น้ำในรังถึงค่ะ เศษ3/4นะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยไว้เพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะ วางถ้วยตะไลของเราในซึ้งที่เราจะนึ่งนะคะ เพื่อให้ถ้วยของเรามีความร้อน ขนมจะได้ไม่ติดค่ะ ตักถั่วที่เราคั่วไว้ ใส่ไว้ที่ก้นถ้วยนะคะ อันนี้จึงเป็นที่มาของขนมก้นถั่วค่ะ เราจะนึ่งถ้วยโดยที่ไม่ปิดฝานะคะ เพื่อไม่ให้ไอน้ำหยดลงไปในถ้วยขนมค่ะ แป้งวันนี้เราใช้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ นวดแป้งข้าวเจ้ากับน้ำใบเตยเข้มข้น ในสูตรขนมแล้วเขาจะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะ แต่เราอยากได้สีขนมสวยๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมก็เลยใช้เป็นน้ำใบเตยแทนค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับเป็นน้ำเปล่าหรือว่าน้ำสีอื่นๆตามชอบได้เลยนะคะ นวดเพื่อให้แป้งนุ่มแล้วเราก็ใส่ในส่วนของน้ำตาลทรายและเกลือเพื่อตัดรสค่ะ พอให้น้ำตาลละลายเราก็จะคลายแป้งด้วยน้ำกะทินะคะ ใช้เป็นหัวกะทิ นำส่วนผสมมากรองเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีแป้งที่ละลายไม่หมดค่ะ คนส่วนผสมอีกทีเพื่อป้องกันแป้งนอนก้นนะคะ จากนั้นก็มาเทใส่ถ้วยที่เรานึ่งร้อนไว้แล้วค่ะ ใส่จนเกือบเต็มพิมพ์นะคะ เราจะนึ่งด้วยไฟแรงใช้เวลาในการนึ่งประมาณ 15-20 นาทีขึ้นอยู่กับขนาดพิมพ์นะคะ สูตรนี้ทำขนมได้ 13 ชิ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะปรับเพื่อทำขายก็สามารถคูณสูตรเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อครบเวลานึ่งนะคะ ขนมก็สุกตามนี้เลยค่ะ เราจะนำขนมของเราไปพักวางบนตะแกรงเพื่อให้คลายความร้อนนะคะ หรือใครจะใช้วิธีลัด วางถ้วยบนน้ำที่มีน้ำแข็งลอยอยู่แบบนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อให้ถ้วยคลายร้อนแล้วก็ขนมจะออกจากพิมพ์ได้ง่ายนะคะ วิธีการสังเกตว่าจะแกะขนมได้แล้วหรือยัง ขนมของเขาจะหดตัวเล็กน้อยนะคะ เห็นรอยตรงขอบขนมค่ะ เราก็จะใช้ไม้ค่อยๆแซะขอบแล้วก็จิ้มลงไปที่ตัวขนมเอาออกมาจากพิมพ์ค่ะ แกะไม่ยากนะคะ เคล็ดลับของการแกะขนมง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็คือการทำให้พิมพ์ร้อนด้วยการนึ่งพิมพ์ก่อนที่จะหยอดแป้งนะคะ และหลังจากที่นึ่งสุกแล้วเราก็ต้องเอามาพักให้คลายความร้อนค่ะ เมื่อถ้วยเย็นแล้วนะคะ ก็สามารถแกะออกจากพิมพ์ได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ลองมาดูเนื้อด้านในของขนมนะคะ ขนมจะมีความนุ่ม มัน หวานน้อยนะคะ สูตรนี้หวานไม่มาก ถ้าเพื่อนๆชอบหวานก็สามารถเติมน้ำตาลได้นะคะ และมีความมันจากถั่วที่เราใส่เข้าไปด้วยค่ะ ลองนำทานกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ